สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้มาคุยกันเรื่องของ อินเทอร์เน็ต นะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีความสำคัญต่อการออกไปแคมป์เราก็จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมใช้ สามจี สี่จี อะไรก็ว่ากันไป ผมเชื่อนะครับว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนสาย camping นะใช้ Google Map กันทั้งนั้นถูกต้องไหมครับในการแบบนำทางไปสถานที่ที่เราจะไปออกแคมป์ไปกางเต็นท์ นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า Google Map มันก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันหรือแม้กระทั่งคุณอยากเช็คสภาพอากาศในสถานที่นั้นๆอยากเช็คสภาพอากาศอยากจองที่พักนู่นนี่นั่นนะครับแล้วประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับเวลาคุณใช้อินเทอร์เน็ตเนาะเวลาคุณออกไปตั้งแคมป์เสร็จเรียบร้อยเนาะกางตรงกางเต็นท์ตั้งแคมป์เสร็จเรียบร้อยคุณเล่นเน็ตอยู่ดีๆนะฮะอาจจะดู YouTube อาจจะดู Facebook นู่นนี่นั่นนะครับเสร็จแล้วเนี่ย แพ็กเกจที่คุณมีอยู่มันดันหมดอันนี้แหละเป็นเรื่องเลยเพราะว่าขากลับคุณต้องใช้ Google Map เหมือนกันถูกต้องไหมครับไม่มีอินเทอร์เน็ต Google Map ใช้ไม่ได้นั่นคือความซวยสุดๆของนัก camping ที่บางทีเราอาจจะเผลอใช้เน็ตเยอะเกินไปเราลืมไปว่าเอ้ยขากลับมันต้องใช้ Google Map ด้วยนี่หว่าเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเติมแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตเข้าไปอีกนะครับซึ่งคุณก็ต้องเสียตังค์เพิ่มอีกร้อยสองร้อย ทีนี้เราจะทำยังไงให้หมดห่วงเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่มันหมดกลางคันเวลาเราไปตั้งแคมป์นะครับก่อนอื่นเท้าความก่อนนะครับมันจะมีคนหลายประเภทมากที่ใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแตกต่างกันออกไปหนึ่งนะครับแพ็กเกจรายเดือนเน็ต unlimit อันนี้อันนี้ไม่น่าได้ผลกระทบเนาะข้อที่สองคนใช้รายเดือนนะครับเน็ตมีจำกัดเช่นรายเดือนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเน็ตจำกัดสิบจิก รายเดือนห้าร้อยเก้าสิบเก้าเน็ตจำกัดยี่สิบจิกอะไรแบบนี้คนคนประเภทที่สองเนี่ยจะได้รับผลกระทบนะครับคนกลุ่มที่สามใช้แบบเติมเงินนะครับคนกลุ่มนี้เขาไม่ค่อยกล้าเล่นโซเชียลเท่าไหร่เพราะว่ามันสูบเงินเยอะมากหลักๆก็จะมีสามประเภทนะครับหนึ่งรายเดือน speed เน็ต unlimit อันนี้ไม่ได้รับผลกระทบสองนะครับคนที่จ่ายรายเดือนนะครับแต่มี limit ของอินเทอร์เน็ตสามคนที่แบบใช้เติมเงินหลักๆก็จะมีสามกลุ่มเนาะหนึ่ง สอง สามทีนี้ผมอยู่ในกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่จ่ายรายเดือนนะครับแต่ว่าอินเทอร์เน็ตจำกัดที่ยี่สิบจิกต่อเดือนผมก็เลยค่อนข้างได้รับผลกระทบสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมก็คือไปหาซื้อซิมครับ ซิมที่มัน speed unlimit นะครับแต่ว่าความเร็วไม่เยอะนะประมาณสิบเมกยี่สิบเมกนะครับก็แล้วแต่แพ็กเกจของซิมนั้นๆของค่ายนั้นๆนะครับซึ่งผมมองว่าใช้วิธีนี้เนี่ย work กว่านะครับซึ่งซิมเหล่านี้นะฮะจ่ายครั้งเดียวนะครับรายปีนะรายปีจ่ายปีต่อปีนะครับปีละประมาณไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้วแต่แพ็กเกจด้วยนะครับว่าค่ายนั้นเขาจะออกโปรโมชั่นอะไรมาเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับว่าซิมเน็ต speed ไม่อั้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็โปรโมชั่นแต่ละค่ายเป็นยังไงนะครับผมคุณพิมพ์ไปเลยคำว่าซิมเทพนะครับซิมเทพ แค่นี้เอง นะฮะซิมเทพเห็นไหมครับคุณผู้ชมพอคุณผู้ชมพิมพ์คำว่าซิมเทพเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยแบบนี้เห็นไหมฮะมีหลายเจ้าขายมากนะอ่ะเดี๋ยวผมดูตัวอย่างแล้วกันเห็นไหมครับ นี่ฮะซิมเน็ตรายปีจ่ายครั้งเดียวจบ มันก็แล้วแต่แพ็กเกจของผู้ให้บริการนั้นๆด้วยนะครับซิมเทพ เจ็ดสิบ จิกนี่ฮะเน็ตเจ็ดสิบ จิกต่อเดือน ต้องดูเงื่อนไขด้วยนะครับคุณผู้ชมดูให้ดีๆเนาะนี่ฮะ Max Speed แรงสูงสุด สามร้อย เมก เจ็ดสิบ จิกต่อเดือน ความเร็วเน็ตไม่จำกัดเร็ว สี่ เมก ไม่ลดสปีด เน็ตไม่จำกัดความเร็ว สิบ เมก ไม่ลดสปีด มันค่อนข้างมีรายละเอียดนะครับคุณผู้ชมก็ต้องดูดีๆเนาะนี่ฮะเน็ตสุดคุ้มความเร็ว สี่ เมกนะครับ ยี่สิบ จิกต่อเดือน ซิมคงกระพันเนี่ยคือซิมที่ผมใช้อยู่นะเนี่ยซิมตัวนี้นะครับเน็ตไม่จำกัดความเร็ว สิบ เมก ไม่ลดสปีดนะครับอ่าเรามาดูกันว่าซิมตัวนี้ซิมคงกระพันของ dtac ราคาเท่าไหร่ นี่ฮะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่คือตัวนี้ ซิมคงกระพันของ dtac ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นซิม dtac Max Speed ร้อย จิกต่อเดือนนะครับร้อย จิกต่อเดือนนะแต่ว่าความเร็ว ร้อย เมกดูเงื่อนไขดีๆเน็ตไม่จำกัดก็จริงนะครับแต่ว่าความเร็ว สิบ เมกเห็นไหมอันนี้คือเน็ตจำกัด ร้อย จิกต่อเดือนแต่ความเร็ว ร้อย เมกนะครับเลือกใช้ให้เหมาะสมต่อการใช้งานของคุณผู้ชมเองแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำก็คือความเร็ว สิบ เมกนะฮะความเร็ว สิบ เมกนะเหลือๆนะครับในการดู YouTube เล่น TikTok เล่น Facebook เล่นโซเชียลมีเดียต่างๆเพียงพอนะครับอันนี้ผมลองมาแล้วนะคุณไม่ต้องจำเป็นถึงแบบซื้อถึงร้อยเมกก็ได้นะครับแค่นี้นะฮะสิบเมกเนี่ยเหลือๆนะครับผมประมาณนี้เนาะร้านนี้มันจะมีแค่ dtac กับ True นะครับ เราลองหา ais ดูนะนี่ซิม ais ก็มีนะครับ นี่ ais เห็นไหม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับดูเงื่อนไขดีๆนะอายุการใช้งานหนึ่งปีเห็นไหมความเร็วเน็ตสิบเมกนะครับใช้งานร้อยจิกต่อเดือนมันก็ยังมีเงื่อนไขของโปรโมชั่นนั้นๆของซิมนั้นๆอยู่นะครับคุณผู้ชมก็ต้องดูดีๆเนาะนี่ฮะความเร็วเน็ตหกเมก ใช้งานไม่จำกัดอะไรแบบเนี้ยดูดีๆนะครับก่อนที่จะสั่งซื้อเนาะเนี่ยอันเนี้ยเขาก็มีรายละเอียดบอก ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมซื้อซิมเหล่านี้มาแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับก็มีหลายคนสอนก็เปิดตาม YouTube แล้วก็ทำตามเขาได้เลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับนี่เป็นซิม dtac นะซิมคงกระพันที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ นี่ฮะ เน็ตไม่อั้นสิบเมกไม่ลดสปีดด้วยนะครับเสร็จแล้วคุณได้ซิมมาคุณลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้อุปกรณ์ที่รองรับล่ะ จะใช้ยังไงดีที่ง่ายที่สุดนะครับเวลาคุณทำงงทำงานนะครับคุณก็ใช้ซิมเดิมของคุณไปถูกต้องไหมครับเวลาไปเที่ยวคุณก็ต้องสลับซิมนะครับไปใช้ซิมตัวนี้เป็นซิมเน็ตไม่อั้นนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เสียตังค์นะครับสองก็คือในกรณีที่มือถือของคุณผู้ชมเองเนี่ย สามารถใส่ได้สองซิมโอ้โหอันนี้ดีมากเลยนะครับไม่ได้เสียตังค์สักบาทในการซื้ออุปกรณ์เพิ่มเนาะใช้ซิมที่มีอยู่แล้วนะครับถาดหนึ่งอีกถาดหนึ่งก็ใส่ซิมตัวนี้นะครับใส่ซิมเน็ตไม่อั้นเข้าไป นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเสียตังค์นะครับแต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอยากได้จอที่ใหญ่ขึ้นก็เลยไปซื้อแท็บเล็ตที่รองรับสัญญาณ สี่จี อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันและอีกประเภทหนึ่งนะครับในกรณีที่ไป camping กันหลายๆคนอยากจะใช้สัญญาณเดียวกันทำอย่างไรนะครับคุณผู้ชมต้องไปซื้อ Pocket Wi-Fi นะครับคือตัวนี้ฮะ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ tplink เอ็ม เจ็ดพัน นะครับ เป็นตัว Pocket Wi-Fi พูดง่ายๆก็คือเหมือนเอาเราเตอร์ที่บ้านนะครับคุณผู้ชม เอาเราเตอร์ที่บ้านไป camping ด้วย สามารถต่อ Wi-Fi พร้อมกันได้ สิบ คนนะครับ แบตอยู่นาน แปด ชั่วโมง ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมมองว่ามัน work มาก หน้าตาของ Pocket Wi-Fi แค่นี้เองครับ นี่ฮะ ตัวเล็กๆนะเห็นไหม ใช้งานง่ายมาก ใส่ซิม เสร็จแล้วเปิดเครื่องให้มันหาสัญญาณแป๊บหนึ่ง แล้วก็นี่ฮะ password ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท บวกกับซิมนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลงทุนครั้งแรกประมาณ สามพัน บาท คุณได้ Wi-Fi ติดตัวไปทุกที่เวลาออกไป camping นะครับ สามารถกระจายสัญญาณให้เพื่อนใช้งานได้ ปีที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้ซื้อแล้วนะครับ จะซื้อแค่ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเปลี่ยนปีต่อปีเนาะ อย่างที่ผมบอก จริงๆไม่ได้ยุให้ซื้อนะครับ เพราะว่าผมใช้อะไรผมก็บอกเนาะ แต่ว่าตัวซิมเนี่ยจำเป็นต้องซื้อนะครับผม คุณผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะครับ ในกรณีที่คุณไม่ได้ซื้อตัว Pocket Wi-Fi เนาะ คุณซื้อซิมนะครับที่เน็ตไม่อั้นมาใช้นะครับผม คุณก็ใช้แค่คนเดียว ผิดกับตัวนี้นะครับที่มันเป็น Pocket Wi-Fi นะ คุณซื้อซิมมาใส่ตัวนี้นะครับ คุณสามารถใช้งานได้ สิบ คน ซื้อซิมมาใส่ตัวนี้ใช้งานได้คนเดียว ซื้อซิมมาใส่ตัวนี้ใช้งานได้ สิบ คน บางคนอาจจะบอกว่า อ้าว แล้วทำไมคุณไม่แชร์ Wi-Fi Hotspot ล่ะนะครับ ไม่ต้องซื้อตัวนี้ให้มันเปลือง ใช่ครับ ผมเคยทำ แล้วก็มันสูบแบตมากนะครับ มัน มัน มันไม่ work นะครับ มันไม่ work นะ พวกแชร์ Wi-Fi Hotspot เนี่ยสำหรับผมนะ ไม่ ไม่ดีเลยนะครับ เครื่องก็ร้อน แบตก็หมดเร็วนะครับ ไม่มีอะไรดีเลยนะครับ ซื้อแยกแบบนี้ดีกว่า ที่ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่ามันสามารถกระจายสัญญาณ Wi-Fi ให้คุณแม่ผมใช้ได้ด้วย ผมใช้คุณแม่ผมใช้เป็นสอง device นะครับในการต่อสัญญาณ Wi-Fi อีกอย่างหนึ่งนะครับ เผื่อแบบวันหนึ่งนะ คุณไป camping นะครับ เต็นท์ข้างๆ เขาอยากจะใช้สัญญาณ Wi-Fi ของเรา เราก็บอก password ของเขาให้เขาสามารถใช้ Wi-Fi ของเราได้นะฮะ นั่นเป็นการผูกมิตรอีกอย่างหนึ่งนะครับในการ camping กางเต็นท์เป็นน้ำใจไมตรีเล็กๆน้อยๆที่เรายื่นให้กับเขาได้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามัน work มากก็คือเวลาขับรถนะครับ เวลาขับรถผมจะเปิดตัวนี้ไปด้วยนะครับ มันก็เหมือนมี Wi-Fi ในรถยนต์นะครับ ประมาณนั้นเลย คนนั่งไปด้วยอยากดูคลิป อยากดูนู่นดูนี่ก็สามารถดูได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเน็ตมันจะหมด เวลาผมขับรถผมก็จะเปิดเพลงใน YouTube ฟัง คุณแม่ผมก็เล่นโซเชียลมีเดียไป TikTok YouTube อะไรก็ว่ากันไป คนข้างหลังอาจจะเล่นโซเชียลมีเดียเหมือนกัน ทำให้ตัวกระจายสัญญาณตัวนี้สำหรับผมผมมองว่ามันคุ้มมาก ที่สำคัญเลยคือมันมีแบตในตัว และอีกอย่างหนึ่งสามารถชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยได้ เสียบ ยู เอส บี ชาร์จตลอดใช้ตลอดนะครับในรถ work มากตัวนี้นะครับผม อันดับต่อมาเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับว่าเน็ต สิบ เมกนะฮะสามารถเล่นโซเชียลมีเดียได้เร็วขนาดไหนเนาะให้คุณผู้ชมได้ไปตัดสินใจกันเอาเองอันดับแรกเดี๋ยวผม test เน็ตบ้านของผมก่อนแล้วกันนะครับนี่ฮะเน็ตบ้านของผมรหัสนี้นะ F O X A O N นะครับอ่าลองดูนะ อันนี้คือเน็ตบ้านผมนะ โอเคนี่ฮะ ais นะครับเน็ตบ้านผม ปึ๊บ วิ่งประมาณนี้ฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีปัญหาหรอกกับการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ มันเกินพอซะด้วยซ้ำนะครับ อัปโหลดดาวน์โหลด เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ อ่ะ ทีนี้ผมจะลองเกี่ยว Wi-Fi กับเจ้าตัวนี้ฮะ Pocket Wi-Fi ของ tplink นะครับผม อ่ะ เปิด อันนี้คือต่อเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม tplink นะครับผม อ่ะ ทีนี้เรามา test ความเร็วกันดูว่าเร็วขนาดไหนนะครับ test speed นะครับ ตามแพ็กเกจอย่างที่ผมบอกนะว่า สิบ เมกนะครับ อ่า ลอง test ดูนะครับ อ่า dtac เห็นไหมด้านล่าง นี่ฮะ ด้านล่างเป็น dtac นะ นี่ฮะ ความเร็วก็ตามแพ็กเกจนะครับ โอเค ดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบจุดสอง มาดูอัปโหลดอยู่ที่ สามจุดสี่ สามจุดห้า นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตามแพ็กเกจเนาะ อ่า อันดับต่อมาผมจะลองเล่น YouTube ดู อ่า ผมลองไถดูนะครับ นี่ฮะ ดูความเร็วในการโหลดนะครับ เห็นไหม ซึ่งผมก็มองว่ามันก็เร็วใช้ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ใช้ได้เลยดีเลยแหละครับ ดีเลยแหละ เนี่ย เห็นไหม นี่ฮะ เดี๋ยวผมลดเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เห็นไหมครับ นี่คือเน็ต สิบ เมกนะ เนี่ย คุณจะรีไปไหนมันก็รีได้เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ มันไม่ได้ช้าเลยนะครับ กดคลิปต่อไปมันก็มาเลย เห็นไหม กดคลิปต่อไปมาเลย นะครับ นี่ฮะ นี่คือ สิบ เมกนะ เพียงพอครับ เพียงพอ ชิวๆ นะฮะ อ่ะ เสร็จแล้วลองดู TikTok อ่า ปัดเลย ปัด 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 เนี่ย ปัดแล้วมาเลยเห็นไหมครับ เร็วมากนะ ไม่รู้สึกว่าจะจะโหลดหรือจะหน่วงเลยนะครับ สิบ เมก เร็วมาก นะครับ แล้วก็ลอง Facebook ดูนะครับ Facebook อ่า มาดู มาดูคลิปต่างๆ อยู่ใน Facebook นะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหม ไม่รู้สึกว่ามันจะโหลดเลย อย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครออกสถานที่บ่อยๆ ถ้าใครออกไป camping บ่อยๆ นะครับ แล้วก็อยากเล่นโซเชียลมีเดียแบบไม่จำกัด ไม่ต้องห่วงว่าเน็ตมันจะหมดอ่ะ ควรซื้ออย่างยิ่งกับซิมรายปีพวกนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น dtac True หรือว่า ais นะครับ ก็มีจำหน่ายซิมแบบนี้เหมือนกัน ถ้าท่านใดไม่รู้ว่าจะซื้อซิมแบบไหน ซื้อซิมแบบผมก็ได้ ซิมคงกระพัน ความเร็วเน็ต สิบ เมก ไม่ลดสปีด ใช้ไปเลย ใช้ยาวๆ นะครับ หนึ่งปีเสีย พันสี่ร้อย ส่วนตัวผม ผมมองว่ามันคุ้มมาก สำหรับคนที่ติดโซเชียลมีเดียแบบผม <laughs> นะครับผม อ่ะ โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ